โรงเรียนกู่แก้วก็จะตามด้วยโรงเรียนน้ำซึมวิทยานะคะ แล้วก็โรงเรียนสามพร้าววิทยานะคะ ตอนนี้เรามาถึงลำดับที่ 7 กันแล้วนะคะในครึ่งทางนะคะ PowerPoint พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ ผู้นำเสนอพร้อมไหมคะ ขอเชิญรับชมชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคารขอเชิญรับชมได้ค่ะ
ทุ่งฝนแดนอีสาน
คู่บ้านวัดโพธิ์ศรีทุ่ง
ลุงพามีขิด
ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทองคำงามล้ำธรรมชาติหนองแล We are To be number one โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคาร สวัสดีครับ
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี
ผมพีเจประธานชมรมครับ
ผมเมฆฝนรองประธานชมรมคนที่1ครับ
ศศิรองประธานชมรมคนที่2ค่ะ
และผมไนกี้ผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจครับ
พวกเราเป็นแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE รุ่นที่ 9 แล้วครับ
เอ๊ะ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันนะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำความเป็น TO BE NUMBER ONE ของพวกเราให้ทุกท่านได้รู้จักกันครับ
งั้นก็ตามมาเร็วๆครับ เดี๋ยวพี่เมฆฝนจะเล่าให้ฟัง
เมื่อปีพศ 2559 ยาเสพติดแพร่ระบาดอย่างหนักในอำเภอและชุมชนใกล้เคียงของพวกเรารุ่นพี่ของพวกเรานะครับจึงได้เล็งเห็นโทษและพิษภัยของยาเสพติดจึงได้ชวนเพื่อนๆก่อตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE ขึ้นมาโดยขอคำปรึกษาจากผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งก็ได้รับอนุญาตและยังได้รับการสนับสนุนจากทางต้นสังกัดคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี
พวกเราได้น้อมนำพระปณิธานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน มีแผนปฏิบัติงานที่ระบุกิจกรรมวัตถุประสงค์รายละเอียดงบประมาณและมีผู้ดูแลที่ชัดเจนครับ
เริ่มต้นจากปีพุทธศักราช 2566 เป็นต้นไป โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคารของพวกเราต้องเป็นพื้นที่สีขาวปลอดยาเสพติดโดยมีสโลแกนทุ่งฝนวิทย์คิดพัฒนาต่อต้านยาเสพติด
ว้าวว้าวปรบมือรัว
เริ่มแรกนะครับรุ่นพี่ของเรารวบรวมสมาชิกได้เพียง 50 คนนะครับ ต่อมาได้เปิดรับสมัครสมาชิกจนในปัจจุบันมีกลุ่มเป้าหมายหลักและกลุ่มเป้าหมายรองซึ่งมีอายุตั้งแต่ 12 ปีถึง 24 ปีจนในปัจจุบันมีสมาชิกรวมทั้งสิ้น 587 คน
โอ้โห 587 คน
ทุกคนก็รู้จักชมรมของเราไปแล้วคร่าวๆนะครับงั้นรู้จักกับ3ก3ยกันเลยดีกว่า
กอที่ 1กอกรรมการคณะกรรมการของพวกเรานะครับแบ่งเป็น 3 คณะได้แก่ 1. คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีและผู้บริหารในระดับอำเภอครับ
คณะที่ 2 คณะกรรมการปรึกษาชมรมซึ่งมีผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
คณะที่ 3 คณะการดำเนินงานจัดหาโดยการคัดเลือกและหาอาสาสมัครซึ่งเป็น คณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE ของพวกเรามีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนค่ะ
โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ฝ่ายดังนี้ครับ ฝ่ายที่ 1 ฝ่ายจัดหาทุน ฝ่ายที่ 2 ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายที่ 3 ฝ่ายนำเรื่องราวและฝ่ายที่ 4 ฝ่ายสอดส่องดูแลครับ
และมีระเบียบวาระและข้อปฏิบัติคือคณะกรรมการดำเนินงานจะมีระเบียบวาระการปฏิบัติงาน 1 ปี มีการประชุมไม่ต่ำกว่าเดือนละ 1 ครั้ง และผู้เข้าร่วมประชุมต้องเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า 2 ใน 3 รวมไปถึงมีการจดบันทึกเพื่อการประเมินผลในอนาคตอีกด้วยครับ
เมื่อเรารู้จักกองกรรมการของพวกเราไปแล้ว ต่อมามารู้จักกองกองทุนของพวกเรากันเลยดีกว่าค่ะ
กองที่ 2 ครับกองทุนของพวกเราใช้ชื่อบัญชีชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาทุ่งฝนโดยมีการเบิกจ่ายที่ชัดเจนนั่นคือต้องเบิกจ่าย2ใน 3ทุกครั้งและผ่านคณะกรรมการการดำเนินงานมีบัญชีเป็นปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียนที่ 10,000 บาทครับ
กองทุนของพวกเราได้มาจาก 3 ส่วนหลักดังนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 สถานศึกษาได้มาจากการจัดทำแผนประจำปีงบประมาณโดยโครงการ TO BE NUMBER ONE ของพวกเราบรรจุอยู่ในแผนปีละ 10,000 บาท
โอ้โห 10,000 บาท
ส่วนที่2นะครับภาครัฐและเอกชนโรงเรียนของพวกเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากเทศบาลตำบลทุ่งฝนเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณปีละ 20,000 บาทเพื่อให้สมาชิกในชมรมได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสร้างสรรค์ยิ่งขึ้น
ว้าวว้าว 20,000 บาทต่อปี
ว้าวว้าว 20,000 บาทต่อปี
ส่วนที่ 3 ครับได้มาจากการระดมทุนนั่นคือการเก็บจากสมาชิกในชมรมปีละ 5 บาทและ TO BE สร้างรายได้โดยที่พี่แกนนำพวกเราจะขายเฟรนช์ฟรายและน้ำหวานในช่วงพักกลางวันรายได้วันละ 500 บาท
กอที่ 3กอสุดท้ายนะครับกอกิจกรรมชมรม TO BE NUMBER ONE ของพวกเรานะครับมีกิจกรรมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นรำซึ่งพวกเรานะครับจัดทำให้สมาชิกในชมรมนะครับได้ทำกิจกรรมกันไงล่ะครับ
โดยทางชมรมของเรานะครับได้ดำเนินงานตาม3ยุทธศาสตร์หลักของการมีการประเมินผลอย่างต่อเนื่องครับมีกิจกรรมดังนี้ครับ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การปลูกจิตสำนึกในการสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีจำนวนประเภทและกิจกรรมที่หลากหลายเช่นอะไรบ้างครับพี่เจ
เช่นกิจกรรมเสียงตามสาย by To Be โรงเรียนของพวกเราได้จัดกิจกรรมเยาวชนเก่งและดี To Be Idol ในโรงเรียนมีกิจกรรม Exercise ทุกวันพฤหัสมีกิจกรรมและต้องแดนทุกวันพฤหัสภาคกิจกรรมชุมนุมและยังรวมถึงการเดินรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในวันต่อต้านยาเสพติดของทุกๆปี
ย่อยยุทธศาสตร์ที่ 2 กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจให้แก่เยาวชนโดยทางชมรมพวกเรานะครับจะเปิดเสียงตามสายในช่วงพักกลางวันของทุกวันนะครับเพื่อบอกโทษของยาเสพติดและวิธีการป้องกันไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยครับ
กิจกรรมที่ 2 กิจกรรม Dance to Be เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยการเต้นและเอ็กซ์ไซส์ส่งเสริมให้สมาชิกมีความกล้าแสดงออกและเป็นตัวของตัวเองค่ะ
กิจกรรมที่ 3 ครับกิจกรรมความเป็นเลิศด้านกีฬากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้สมาชิกที่มีความรู้ความสามารถความเป็นเลิศกีฬาได้มีพื้นที่ในการแสดงความเป็นเลิศเพื่อแข่งขันระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศต่อไปโดยทางโรงเรียนได้สนับสนุนเป็นงบประมาณวัสดุอุปกรณ์และคุณครูผู้ฝึกสอนครับ
ศูนย์เพื่อนใจชมรม TO BE NUMBER ONE ของพวกเรามีระบบกลุ่มไลน์แชทและ Facebook ซึ่งสามารถให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลา ศูนย์เพื่อนใจของพวกเราดำเนินการภายใต้แนวคิ ปรับทุกข์สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา EQ
และยังมีการดำเนินงานกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นแต่ไม่ใช่พวกเรานะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลทุ่งฝนสถานีตำรวจอำเภอทุ่งฝนในการตรวจคัดกรองหาสารเสพติดและยังมีการตรวจกระเป๋าทุกวันพฤหัสนะครับ และยังได้สุ่มตรวจปัสสาวะของบุคคลที่น่าสงสัยซึ่งได้รับความยินยอมจากครอบครัวและสมาชิกทุกคนแล้วครับซึ่งยังให้สภานักเรียนของพวกเรานะครับขึ้นไปตรวจความสะอาดของห้องเรียนและตรวจหาสารเสพติดอีกด้วยครับ
ผลการดำเนินการนะครับแต่ 3 ปีย้อนหลังปีพศ 2566 ถึงปีพศ 2568 ไม่พบนักเรียนที่ใช้ยาเสพติดนะครับ แต่ว่าพบนักเรียนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้า 30 รายในปีพศ 2567 ส่วนที่เหลือทางชมรมได้ติดตามสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจากการดำเนินการของชมรมและศูนย์เพื่อนใจ ส่งเสริมให้สมาชิกมีการพัฒนาศักยภาพของตนเอง มีสติ มีระเบียบวินัย มีภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถเข้ารับการแข่งขันและได้รับรางวัลต่างๆมากมาย
ตัวอย่างเช่นพี่วิกกี้ของเรานะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันตอบคำถามภาษาอังกฤษระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ทีมโปเต้ครับได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ประจำปีการศึกษา 2517 และได้โชว์ในรายการ313นิวโชว์ทางช่อง 9 ครับ
พี่วีหนึ่งในแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE ของพวกเรา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ และเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันหมากกระดานโอเทโลชิงแชมป์โลก 2025 ประเภทเยาวชนณเมืองอังการาประเทศตุรกีอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ประเทศตุรกี
พี่บิวนะครับหนึ่งในแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE ได้รับโควต้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีคณะครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการสอนภาษาจีน
ความต่อเนื่องสิ่งที่ทำให้พวกเราเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลคือเพจ Facebook ที่คอยประชาสัมพันธ์ข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของชมรม โดยมีเพจชื่อว่าชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคาร มีผู้ติดตามและความสนใจมากกว่า 500 คนค่ะ
ว้าว 500 คน
ตลอดการดำเนินงานที่ผ่านมาชมรมของพวกเราสามารถตอบโจทย์กับสังคมได้ว่าการดำเนินงานตามโครงการ TO BE NUMBER ONE ส่งผลให้เกิด 5 ดีดังนี้ครับดีที่ 1 สมาชิกดีรู้จักการให้มากกว่าการรับและมีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจครับ
ชมรมดีมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ
โรงเรียนดีมีชื่อเสียงมีการยอมรับมากขึ้น
ชุมชนดีมีพื้นที่ปลอดยาเสพติด
จังหวัดดีมีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ที่ดีและต่อเนื่องครับ
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคารขอสัญญาว่าจะดำเนินงานตามรอยพระปณิธานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจะเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดเรารักทูลกระหม่อมเรารัก TO BE NUMBER ONE ขอพระองค์ทรงพระเจริญเถิด
พวกเราจะเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา ขอสัญญาและรักษาคำพูดไว้
ยาเสพติดมีพิษอันตราย คนรุ่นใหม่ต้องร่วมต้านการเสพยา
พวกเราขอขอบคุณทูลกระหม่อมที่ท่านทรงก่อตั้งชมรมมา
TO BE NUMBER ONE แสนมีค่า ช่วยเด็กไทยห่างยาบ้ามาหลายปี
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคารขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
จบไปแล้วนะคะกับโรงเรียน ทุ่งฝนวิทยาคารค่ะ กรรมการขอพัก 5 นาทีนะคะเข้าห้องน้ำ